โอเคเริ่มเอามือวาง ขยับมือดีพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ให้เท่ากัน ถูกมือป่ะ ถูก เอาตอนนี้สองคนไม่เหมือนกันนะข้างไหนกันแน่ ข้างกันไหน ข้างไหน ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ให้เหมือนกัน ให้เหมือนกันนะ
มันก็
เหมือนกันยัง
เหมือนแล้ว
เหมือนแล้วนะทีนี้จับจังหวะ หนึ่งสองหนึ่งสองเอาครั้งนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งครั้งนี้หนึ่งยกมือหนึ่งครั้งนี้สอง
สอง
โอเค เอาวงวางวงวาง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งสอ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 งครั้งไหนสองครั้งไหนสองครั้งหนึ่งลงอ่ะสองหนึ่งโอเคหนึ่งสองหนึ่งสอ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 งหนึ่ง โอเค ทีนี้ทำตามครูนะทีนี้หลับตาไม่ต้องดู ครูบอกเลขไหนยกมือข้างนั้นโอเคหลับตานะลูก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง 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 สองหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง สอง หนึ่งสอง สอง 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 สองหนึ่งสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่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 ง หนึ่ง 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 พอยผิด หนึ่ง หนึ่งโอเคหนึ่งกัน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 ถูกบอกมือบอกมือกัน
โอ้มือ
บอกมือก่อนบอกมือก่อนใครผิดใครผิดใครผิดโอเค พร้อมยังพร้อมนะ
ให้ได้หยิบเป็นเพลงอะไร
ลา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 เพลงไหนเนาะ
คุณครูคุณครูเอาไมโครโฟนมาวางนี่ทำไม
ก็เดี๋ยวเราครูจะให้เราสองคนร้องแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเอามาพร้อมก่อนพร้อมก่อน
ร้องเพลงได้หลายเพลงแล้วคุณหนุ่ม
อะไรนะครับ
ร้องเพลงได้หลายเพลงคุณหนุ่ม
หลายหลายเพลงเลยหลายเพลงเลยอ้าวพร้อมกัน
ว้าวว้าวว้าว
มาเลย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 เร็วเร็ว
คุณหนุ่มได้ได้ค่ะได้แม่บอกว่าได้ค่ะแม่บอกว่า